ในยุคที่ชีวิตเร่งรีบ การได้หยุดพักและใกล้ชิดธรรมชาติเป็นอีกอย่างที่หัวใจต้องการ และวันนี้ผมจะพาคุณมาสัมผัสบรรยากาศเงียบสงบของธรรมชาติที่บ้านสวนหลังเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความเรียบง่ายและความอบอุ่น ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนนับตัง ไดโนแลนด์ ชีวิตในเมืองที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความเร่งรีบ มักทำให้เราหลงลืมความสุขเล็กๆ ที่ธรรมชาติรอบตัวสามารถมอบให้เราได้ ในวันที่เราเหนื่อยล้า และต้องการพื้นที่ให้ใจได้พัก บ้านสวนเล็กๆ แห่งนี้คือคำตอบของผม สถานที่ที่เต็มไปด้วยความสงบและชีวิตที่เรียบง่าย แม้จะไม่ได้ใหญ่โตหรูหรา แต่ทุกตารางเมตรกลับเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นและความสบายใจ ลานแคมปิ้งเล็กๆ แห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความทรงจำดีๆ ยามค่ำคืน ศาลากลางน้ำแห่งนี้ จุดที่สามารถดื่มด่ำกับธรรมชาติรอบตัวได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นเสียงนกที่ร้องทักทาย หรือสายลมที่พัดผ่านใบไม้ นั่งมองผิวน้ำสะท้อนแสงแดดเป็นประกาย และปล่อยใจล่องลอยไปกับความสงบ หากคุณต้องการพื้นที่ไว้คิดอะไรเงียบๆ หรือแค่หลีกหนีจากความวุ่นวาย ศาลาไม้ไผ่กลางน้ำแห่งนี้จะเป็นคำตอบ อีกหนึ่งความสุขของการใช้ชีวิตในบ้านสวน คือการได้ดูแลสิ่งเล็กๆ ที่เราลงมือปลูกด้วยตัวเอง ด้วยความใส่ใจไม่ต้องพึ่งสารเคมี แค่ได้มองเห็นผลผลิตเติบโตขึ้นจากน้ำพักน้ำแรง ก็ทำให้หัวใจเต็มไปด้วยความสุข เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงช่วงเย็น บ้านสวนแห่งนี้จะถูกปกคลุมไปด้วยแสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์ เมื่อแสงสุดท้ายของวันลาลับไป เราก็จะได้ผ่อนคลาย และเติมพลังจากธรรมชาติที่รายล้อม การใช้ชีวิตในบ้านสวนไม่ใช่เพียงแค่การอยู่กับธรรมชาติ และหาความสุขจากสิ่งเล็กๆ ที่อยู่รอบตัว เราอาจไม่ต้องการอะไรมากไปกว่า ความอบอุ่นจากคนใกล้ตัว และหาเวลาที่เราได้กลับมาสัมผัสตัวเอง บ้านสวนแห่งนี้คือคำตอบของชีวิตที่สมดุล และเป็นที่ที่เราสามารถกลับไปเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ